วิธีดูแลสามอวัยวะสำคัญเพื่อช่วยต่อสู้ไวรัส
แม่จ๋าจัดให้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะทุกคนวันนี้ค่ะแม่จ๋ามีข้อมูลเกี่ยวกับอวัยวะสามอวัยวะที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรานะคะในช่วงที่ไวรัสระบาดแบบนี้นะคะภูมิคุ้มกันของแต่ละช่วงวัยไม่เท่ากันนะคะทุกคนในช่วงเด็กวัยรุ่นโดยเฉพาะวัยรุ่นจะมีภูมิต้านทานค่อนข้างสูงกว่าวัยอื่นๆนะคะพออายุมากขึ้นภูมิคุ้มกันก็จะค่อยๆลดลงเพราะว่าต่อมไทมัสนะคะที่เป็นต่อมที่เอาไว้สร้างภูมิเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ชื่อว่า T เซลล์มันจะหดตัวเล็กลงเรื่อยๆเมื่ออายุเรามากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการผลิต T เซลล์หรือเซลล์ภูมิคุ้มกันก็จะลดลงเรื่อยๆค่ะแต่ไม่ต้องตกใจนะคะยังมีอีกสามอวัยวะด้วยกันที่จะช่วยเราในการเสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาดูแลสามอวัยวะนี้ให้เป็นอย่างดีเลยค่ะเพื่อช่วยให้ภูมิต้านทานของเรายังคงดีและแข็งแรงนะคะอวัยวะที่หนึ่งนะคะตับของเรานั่นเองค่ะตับนะคะจะเป็นตัวผลิตคอมพลีเมนต์ซึ่งคอมพลีเมนต์ก็เป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดหนึ่งที่ช่วยดักจับเชื้อโรคได้ดีเหมือน T เซลล์นะคะอาหารที่ช่วยบำรุงตับให้แข็งแรงก็คืออาหารที่มีรสขมค่ะทุกคนเช่นมะระขี้เหล็กฟ้าทลายโจรบอระเพ็ดนะคะอาหารเหล่านี้เราควรรับประทานค่ะเพื่อช่วยบำรุงให้เซลล์ตับทำงานได้ดีและอาหารที่เราควรหลีกเลี่ยงนะคะที่ทำให้ตับเซลล์ตับทำงานแย่ลงและตับไม่ชอบนะคะอันที่หนึ่งเลยคือน้ำตาลค่ะตัวน้ำตาลจะทำให้ประสิทธิภาพของเซลล์ภูมิคุ้มกันทำงานลดประสิทธิภาพลงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอันที่สองคือไขมันค่ะโดยเฉพาะอาหารทอดเพราะไขมันจะทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับทำให้เซลล์ตับทำงานได้ไม่ดีนะคะและอันที่สามคือแอลกอฮอล์ค่ะแอลกอฮอล์จะทำให้เซลล์ตับอักเสบเกิดภาวะตับแข็งได้นะคะและอันที่สี่คืออาหารที่มีสารพิษสารเคมีหรือยาก็ได้แก่อาหารแปรรูปต่างๆอาหารแช่แข็งไส้กรอกลูกชิ้นอาหารกระป๋องน้ำอัดลมเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเพราะอาหารพวกนี้จะใส่สารกันบูดน้ำตาลและเกลือสีผสมอาหารในปริมาณมากนะคะทำให้เซลล์ตับอักเสบได้เพราะเซลล์ตับต้องทำงานหนักในการขับสารพิษต่างๆเหล่านี้ออกจากร่างกายและการจะขับสารพิษต่างๆเหล่านี้ออกจากร่างกายโดยเฉพาะเกลือนะคะต้องใช้โพแทสเซียมค่ะซึ่งโพแทสเซียมจะมีอยู่มากในผักและผลไม้ตามธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เพื่อช่วยบำรุงตับให้แข็งแรงเราควรงดรับประทานอาหารแปรรูปต่างๆแล้วหันมาทานผักผลไม้ให้มากๆอวัยวะที่สองนะคะที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายก็คือลำไส้ค่ะในลำไส้นะคะจะเป็นที่อยู่ของภูมิต้านทานมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ วิธีดูแลลำไส้นะคะให้ทำงานได้ดีนะคะคือการดูแลระบบขับถ่ายให้ทำงานได้เป็นปกติ ถ้าเป็นไปได้ควรขับถ่ายอุจจาระออกจากร่างกายทุกวันนะคะแต่ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องถ่ายยากท้องผูกนะคะก็ต้องแก้ปัญหาอาการท้องผูกมันจะมีด้วยกันสองประเภทนะคะประเภทที่หนึ่งคือขับถ่ายออกมายากอุจจาระแข็งควรรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ก็เช่นเมล็ดแมงลักเมล็ดเซียนะคะและอย่าลืมดื่มน้ำมากๆเพราะน้ำจะช่วยทำให้อุจจาระอ่อนตัวลงนุ่มตัวมากขึ้นขับถ่ายออกมาได้ง่ายแต่ใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องถ่ายยากลำไส้ไม่ค่อยบีบตัวทำให้ลำไส้ขับเคลื่อนตัวได้ยากก็จะไม่มีแรงในการขับอุจจาระเพื่อจะขับถ่ายออกจากร่างกายประเภทนี้นะคะจะต้องทานอาหารที่มีฤทธิ์ร้อนนิดนึงเช่น ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดขมิ้นหัวหอมนะคะสมุนไพรต่างๆเหล่านี้มีฤทธิ์ร้อนจะทำให้ลำไส้นะคะบีบรัดตัวได้ดีและอาหารที่ช่วยทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้ทำงานได้ดีนะคะก็คืออาหารประเภทที่มีพรีไบโอติกค่ะพรีไบโอติกจะมีอยู่มากในอาหารประเภทพืชผักต่างๆนะคะและอาหารอีกประเภทหนึ่งที่ช่วยบำรุงจุลินทรีย์ก็คืออาหารที่มีโปรไบโอติกโปรไบโอติกจะมีอยู่มากในอาหารประเภท โยเกิร์ตและกิมจิถั่วหมักดองต่างๆนะคะส่วนโยเกิร์ตที่แนะนำนะคะควรจะเป็นโยเกิร์ตชนิดธรรมชาตินะคะไม่ปรุงแต่งด้วยน้ำตาลต่างๆมีงานวิจัยหลายๆฉบับนะคะที่สนับสนุนว่าเด็กตั้งแต่อายุสามขวบจนถึงผู้ใหญ่อายุแปดสิบสี่ที่ทานโยเกิร์ตเป็นประจำนะคะจะทำให้ร่างกายแข็งแรงป่วยยากเพราะมีภูมิต้านทานดีค่ะอวัยวะที่สามนะคะที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราก็คือระบบต่อมน้ำเหลืองค่ะระบบต่อมน้ำเหลืองนะคะมีหน้าที่ในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวซึ่งเซลล์เม็ดเลือดขาวต่างๆเหล่านี้แหละที่ทำหน้าที่ไปจับกินเชื้อโรคนะคะการกระตุ้นให้ต่อมน้ำเหลืองทำงานได้ดีก็คือการออกกำลังกายค่ะการออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายแบบหักโหมนะคะแต่ขอให้ทำแบบต่อเนื่องออกกำลังกายอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวันเป็นเวลาสามครั้งต่อสัปดาห์ด้วยกันนะคะ และถ้าจะดีมากยิ่งขึ้นคือการออกกำลังกายกลางแจ้งเพราะแสงแดดอย่าลืมนะคะแม่จ๋าเคยพูดไปหลายครั้งแล้วแสงแดดให้วิตามินดีกับร่างกายซึ่งวิตามินดีตัวนี้นอกจากทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงเพราะช่วยในการดูดซึมแคลเซียมวิตามินดีนะคะยังทำหน้าที่ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะออกกำลังกายกลางแสงแดดนะคะอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวัน สาม ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะเพื่อช่วยกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองให้ทำงานได้ดีต่อมน้ำเหลืองไหลเวียนดีเม็ดเลือดขาวก็ออกมาทำงานจับกินเชื้อโรคได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะสรุปกันอีกครั้งนะคะสามอวัยวะสำคัญนะคะที่ช่วยเราในการสร้างภูมิคุ้มกันนะคะต่อต้านต่อไวรัสและเชื้อโรคต่างๆอันที่หนึ่งคือตับนะคะวิธีดูแลตับให้แข็งแรงคือช่วงนี้นะคะงดอาหารหวานอาหารมันอาหารปรุงแต่งต่างๆและอาหารที่มีเกลือเยอะนะคะอวัยวะที่สองก็คือ ลำไส้ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภูมิต้านทานอยู่ที่ลำไส้นะคะ ดูแลลำไส้ให้สะอาดขับถ่ายให้เป็นปกติ และอวัยวะที่สามก็คือต่อมน้ำเหลือง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่จำเป็นต้องหักโหม แต่ขอให้ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ กระตุ้นต่อมน้ำเหลืองให้ทำงานดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในผู้ที่สูงอายุนะคะ หันมาดูแลอวัยวะทั้งสามนี้ให้แข็งแรงนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพสำหรับทุกคน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลสุขภาพดีๆ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ แล้วแม่จ๋าจะนำข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพดีๆมาแบ่งปันทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย